เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนเทผิวหน้าเนี่ยมองข่ำนะคะผิวหน้าไม่่มซํำเสม,สมอกันนะคะคือตอนนี้เนี่ยหน้ากระจ่างใสขึ้นหมากเลยนะคะตั้งแต่มาเจอเซรั่มยันยี่ตัวน,นี้นะคะตัวช่วยแดดตัวช่วยดีสําหรับหนองเลยนะแล้วมันเป็นเซรั่มของคุณหมอนะคะคือรับรองได้เลยว่ามันปลอดภัยจ้าเมื่อก่อนนะคะซิวขึ้นเป็นหวาเลนเลยนะคะตอนนึองอาทิตย์ก็คือประมาณ2 3, 5, 5, องสามเซฮะแมนนะคะคือเละไม่ได้ก็เลยต้องหาตัวช่วยก็ยันที่ตัวนี้ยังเป็นตัวช่วยหยับอย่างการเกิดซิลไหมนะคะหนองก,ก็จะท่ายัน ที่ตัวนี้ก่อนแต่งหน้าว่าเช้าแล้วก็กลางขึ้นก่อนนอนนะคะมันจะช่วยให้เก่องสัมผัสของเราปิดทนดีขึ้นด้วยนะใข้ถ่ายยังไม่ล่องยังให้ล่องหมางๆเลยนะคะซึมเข้าผิว่ายมากๆเลยนะนึ่งอาทิตย์ก็คือว่าหล้ดซึกว่าซิลอ่ะมันจะขึ้นหน่อยลงนะคะแล้วก็รอยซิลเนี่ยก็คือว่าจางลงไหวหมากๆเลยนะคะแล้วก็พานไปนึ่งเดือนเทน้องชายนะคะหน้าน้องเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะหน้า,นาไม่มองขำเหมือนเมื่อก่อนนะคะยันที่ตัวนี้คือชายได้ แบบขอบถูกปัญหาผิวเลยนะรู้สึกว่ามันคุมจริงๆเลยนะคะการเทเสรันทีศตัวนี้มาใช้ก็สาหรับใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรอซิ้วต่างๆ,งๆ,งๆต้องแนะนํายันทีศตัวนี้เลยนะคะเป็นตัวช่วยเทสามารถที่จะจัดการถูกปัญหาผิวหนะ้าของเราได้เลยนะคะ